โอ้ยเป็นช่อเป็นช่อเลยครับผมพี่โอ้ยขาใหญ่ๆอวบๆครับ
อืม
อืมพี่พี่โอ้ยเป็นเงาเลย นี่ครับ เป็นเงาเลยครับ
โอ้งามเนาะ
อืมงามครับพี่ครับโอ้ยพี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้เลยครับนี่โอ้ยุ
อ้ย
โอ้ยนี่
อุ้ยสองสองสอนี่ครับผม
นางฟ้า อันนี้อยู่ชั้นเจ็ดเลยครับนี่
อ
โอุ
้
้
ย
ย
แค่เห็นเห็ดสองบ่าวกับสะออนหลายครับผม
เมียนครับ
อ่ะเฮ้ย
สวัสดีครับมื้อนี้ครับผมฝากกับสองวาวเช่นเคยครับผมมื้อนี้สองวาวพาดำมาเก็บเห็ดคือเก่าครับ
ครับผม
บ่ได้เข้าป่าเด้อครับมื้อนี้เก็บเห็ดอยู่ในโรงเรือนของเฮาคือเก่าครับผม
เขาลงเรือนครับผมมื้อนี้
นี่ครับโอ้ยออกหลายเลยครับมื้อนี้มึงเนี่ย
ช่วงนี้สองบ่าวบ่ไปไสครับผมเพราะว่าถ้ากู้ผักเนาะ
แมนครับผม
ยากนำผักยากนำอิหยังครับผมก็เลยบ่ได้ไปครับผม
แมนครับ
ก็เลยมาเก็บเห็ดอยู่โรงเรือนของสองบ่าวให้พี่น้องเบิ่งครับผม
แมนครับเนี่ยดอกมุกๆเลยครับผมเนี่ยนี่แหละครับโอ้ยเป็นช่อเป็นช่อเลยครับผมพี่โอ้ยขาใหญ่ๆอวบๆครับ
อืม
อืมพี่
สองบ่าวบ่ได้แอมมิดชิดเด้อครับผมจังว่าดอกเพิ่นเป็นจังซี่ครับผมเพิ่นถือร่มเนาะ
แมนครับผม แมนมันถือร่มครับผมนี่
เดี๋ยวสิซื้อมาปิดอีกอยู่ครับผม
แมนครับตัวนี้มันเป็นแบบบางเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสองบาทจะเอาแบบนั้นนะ
โอ้ยกำลังงามๆครับผมกำลังขึ้นพร้อมเพรียงกันครับผม
แมนครับ
ครับ นี่เป็น
เชือกกำลังเดินเต็มที่เนาะคุณ
เก็บเทือที่สองครับผม
แมนครับ
มีคนสั่งเนาะมื้อนั้นก็คนก็สั่งครับผม
แมน
อืมพุ่นน่ะมีแต่ดอกงามๆครับผม
ดอกมุกๆเลยครับ
มาบ้านมาเก็บเห็ดกับสองบ่าวครับผม นี่ครับโอ้ยเพิ่นสออยู่เนาะ
นี่ อุ้ย ช่อแรกเลยครับ
เก็บก็ต้องเคลียร์ออกนำเด้อครับผม
แมนครับ
เคลียร์ออกจักหน่อย
นี่อุ้ยเป็นเงาเลย นี่ครับ เป็นเงาเลยครับ
โอ้งามเนาะ
อืมงามครับ
เดี๋ยวค่อยไปเล่มขาครับผม
นี่
อืม
หลายดอกอยู่เนาะ
มื้อสิเอาเห็ดขอนลงมานำครับผม
แมนครับผม
พู้นน่ะมีคนสั่งไว้เด้อครับผมก็เลยเก็บเนาะ
แมนครับ
ที่เรียกว่าสิบ่เก็บหรอกครับผม
พอดี
เพิ่นว่าเอาไว้ให้นี่เด้อสิเอาไปนึ่งเพิ่นว่า
เพิ่นขี่รถพาเพิ่นห้องมาบอก <laughs> เอาไว้เด้อเฮ็ดว่าสันครับโอ้ยนี่
อืม
ดอกงามแห้งครับ
เก็บขายนำบ้านครับผมบ่ได้ว่าเอาไปขายตลาดครับดอกบ่งามเขาก็อาศัยว่าของสดจากฟาร์มเนาะว่าเนาะ
แมนแมนครับ
มันก็เลยซื้อไปนึ่งใส่ปลาครับผม
นี่ดอกนี้เพิ่นถือร่มครับนี่ อืม
อืม หนึ่งใส่ป่าเนาะพี่น้องหนึ่งแจ่วครับผม
แมนหนึ่งจิ้มแจ่วแจ่วสมๆเนาะ นี่ครับ
เฮ็ดไว้กินเองครับผม พอดีพี่น้องเพิ่นก็อยากเอาไปกินครับก็เลย เอาไปให้เพิ่นครับ
แมนครับ ดอกเดียวได้ครับนี่มึงเนี่ยโอ้ย
อืมว่าเป็นหูบ่าวต้น
โอ้ยโมเมนหูสั่งนี่ เอาผมกันเลย
เพิ่นถืกลมเด้อครับผมแต่ว่าก็งามอยู่เนาะ
แมนครับ งามครับ
ค่อยๆเคลียร์ออก เพราะว่าอิหยังเพราะว่าอันเห็ดรุ่นใหม่มันสิออกมามันสิออกบ่ได้ครับผมเลยต้องเคลียร์ออก
เราต้องทำความสะอาดปากมันไปน้ำเนาะ
ครับ สองบ่าวมือใหม่เด้อครับผมไผเคยเฮ็ดเห็ดนางฟ้าแนะนำสองบ่าวได้เด้อครับผม
แมนครับผมสามารถแนะนำสองบ่าวได้ครับ นี่ครับโอ้ย ดอกไงดอกมุกแห้งครับ พี่ครับโอ้ยพี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้เลยครับนี่โอ้ย
โอ้ยปลูกไว้กินซ้ำนี่ก็มีความสุขอะครับผม
แมนครับ
อืม ปลูกไว้ได้กินห้าเดือนพุ่นเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับผม เก็บมือเล็กมือน้อยครับผม มือละโลได้อยู่เนาะบ่าวเนาะ
ครับ
พี่
อืม
แบบนี้เก็บมวนแห้งครับ เป็นช่อใหญ่ๆเลย
สมพอก็เจ้าเอิ้นเห็ดนางฟ้าเนาะมันแซ่บ
แม่นก็งามพร้อมเนาะ
ครับ
งามไปจากนางฟ้า
นะ
พี่
ตัวนี้สิบ่แม่นนางฟ้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดครับ
แม่นครับนี่กำลังออกมาใหม่ก็มีครับ
ตัวนี้เป็นนางฟ้าตกสวรรค์
นางฟ้าทุกสวรรค์ โอ้ยตัวของสันว่ามานี่
<laughs> ก็สิแม่นตัวของฟาร์มเขาแท้ๆนี่ ดอกงามแท้เด้บ่าว
แมน
เพราะว่าเขาเจ้ารู้วิธีเนาะ
นี่ เข้ามือไหม
ค่อยๆเฮ็ดไปครับผม
เดี๋ยวก็เป็นเองครับผม นี่ครับ โอ้ยนี่
โอ้ยสองสองซ้อนี่ครับผม
นางฟ้า อันนี้อยู่ชั้นเจ็ดเลยครับนี่
โอ
อุ
้
้
ย
ย
แค่เห็นเห็ดสองบ่าวก็สะออนหลายครับผม
เมียนครับ
อ่ะเฮ้ย
หลายดอกนะครับช่อหนึ่งช่อหนึ่ง
เห็ดบุ้ยเด้อครับผม
เมียนครับ
แม่นเห็ดป่าหรือเห็ดบ้านก็สะออนหลายครับผม
นี่ดอกเดียว อืม อืม พี่ครับบา
ตัวนี้เพิ่นแห้งเนาะ
แม่นครับ
มันถูกแดดครับผม
ถึกแดดช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะ ปาดดอกเดียวพี่น้องเบิ่งนี่ ขาจนเต็มจุกครับ นี่ อืม
อืม
งามแห้งครับ การเก็บสดๆแนวนี้เป็นหนึ่งนี่แซ่บๆนะครับพี่น้องหวานแห้ง
ครับ
นะครับ
อืมเสียงพี่น้องผ่านไปผ่านมาครับผม นี่ครับฝั่งนี้เก็บเรียบร้อยครับผม ถ้าออกใหม่เนาะครับเนาะ
แมนครับผม
ครับผมนี่ฝั่งนี้ก็ถ้าบ่ได้เปิดจุกเป็นบางส่วนครับผม
แมนครับ ตัวนี้กำลังได้เดือนหนึ่งครับผมต้องรออีกสักสามสี่มือเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ม้วนนี่กำลังออกดอกน้อยครับ
อืมกำลังฝั่งนี้กำลังเอามาใหม่ครับผม ก็เลยเปิดคนละรอบครับ
แมนครับ แมนพี่ดอกนี้น้อยขึ้น พี่
อืม
อืม
นี่แหละครับผลงานของสองบ่าวครับผมมื้อนี้
แมน
พี่น้องเพิ่นสั่งไว้ จักโลบ่าว
มันสั่งไว้โลนึงครับผม
จักสิได้จักโลเนาะ
แมนครับอุ้ย
ครับ
ได้หลายเติบเล่นเต็มตา
ต้องเฮาเฮาต้องเล็มขาออกนำบ่
แมนครับผมต้องไปแต่งขาออกก่อนครับผม
ครับ อ่ะนี่แหละครับคลิปมีความสุขของสองบ่าวครับผมอยู่บ้านอยู่บ้าน
แมนครับผม
สองบ่าวไปหาเห็ดบ่ได้เด้อครับช่วงนี้
แมนครับต้องรอปลูกหอมอีกกูหอมนะครับเนาะ
เพราะว่า ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปข้างนอก
แมนครับ
ไปเบิ่งวิวทิวทัศน์
แมนไปไปเบิ่งบรรยากาศในทุ่งนาหมองเฮาอยู่ครับ
ครับผม นี่ครับฝั่งนี้สองบ่าวสีลงผักบุ้งแก้วครับผม พุ่นสองบ่าวแบ่งเป็นสี่ล็อกเด้อครับคือจังเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม หน้าไฮนี่สองบ่าวแบ่งเป็นสี่ล็อกครับ นี่ ล็อกข้างหน้าค่อนทางครับผมติดทางดำเลยครับ ฝั่งนั้นก็มีอีกล็อกหนึ่งครับผม อีกล็อกหนึ่งอยู่ฝั่งพูนพูนทั้งเบิดสี่ล็อกเลยครับสี่เหลี่ยมมณฑลครับผม นี่ครับอีกสองสามมือ พาผมกับสีลงผักบุ้งแก้วครับผม นี่หม่องสองบ่าวอยู่ครับ เป็นทางเข้าเข้าไปครับผม อู้นโล่งเห็ดอยู่ข้างในครับผม นี่บรรยากาศบ้านสวน สวนอ่าย่างหน้าอยู่ข้างใต้เด้อครับบ่ได้อยู่หม่องนี้เด้อครับผม อยู่คนละบอนครับ ตัวนี้เป็นไฮหน้าสวนผสมครับผม
นี่นะครับวันนี้ไหนมาหลายเติมครับผม ในประมาณสองสามมือน้องมาก็จะปลูกผักบุ้งแก้วนี่เนาะ
ครับผม
ส่วนนี้ก็อยู่ลุ่มเหมือนเด้อครับผม
เบาใส่อีหยังสูบเบา
แล้วใส่หยังจุฬาเซลครับผมแล้วก็เป็นความหอยโข่งครับผม
ครับ ต้องสูบน้ำเพียงแข้งครับผมดำเอาขึ้นหน้าเนาะ
แมนครับผม
ห้องสองเบาสีดำเอาทั้งเบิดสี่สี่ไฮสี่ล็อกเนาะ
แมนครับ
ที่สองเบาแบ่งไว้ครับผม นี่ทางเขาก็มีรถนำทางครับผม
แมนครับผม
นี่
แล้วก็ส่วนผักก็มาก็อยู่เทิงครับโอ้ยอยู่เทิงเหมือนกัน มีหลายหม่อง
ถ้าสวนเห็ดอันเห็ดระโงกหรอวะอยู่ไส
สวยเห็นงูอยู่ครับอยู่ลุง
ครับ อยู่คนละบอนเด้อครับผม
แมนครับ
นี่คนหลายบาทนะเจ้า
<laughs> มีดินหลายหม่อง
อาก็ซื้อไว้แล้วครับ เพื่อพี่น้องได้มาเบิ่งงานเนาะ
แมนครับ
สองบ่าวก็เฮ็ดทั้งไร่นาสวนผสมล่ะค่ะ เฮ็ดทั้งสวนเห็ดครับผมเฮ็ดทั้ง
แมน
เกษตรกรเนาะ
แมนครับผม
ครับผมเฮ็ดทั้งฟาร์มเห็ดครับผม
แบ่งขาเห็ดแล้วครับผม
จักหน่อยสิปลูกไผ่อยู่ครับผม หาที่ปลูกปลูกต้นไผ่เนาะกอไผ่ครับผม
แม่นครับ แม่น
จักจักไรครับผมอยู่แถวนี้ล่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกับสองบ่าวไปโดนๆครับผม
ข้าจะปลูกอะไรปลูกนะข้าจะแล้วครับ
ครับ อันนี้แหละครับถ่ายชีวิตประจำวันของสองบ่าวให้พี่น้องเบิ่งครับผมมื้อนี้ สองบ่าวกะ ลงเทื่อบ่ลงเทื่อเด้อครับสองบ่าวกินฮอดพี่น้องหลายๆแต่ว่า บางเทื่อสองบ่าวก็
ติดภารกิจครับผมแม่นครับ
อันพักผ่อนเนาะติดภารกิจครับผม
เดี๋ยวพักผ่อนไปในตัวครับผม ดอกงามๆนะครับ หอมหอมครับนี่
นี่ครับมีแต่ดอกงามๆครับผม
แม่น
นะ งามเนาะบ่าวเนาะหอมหอมเลยครับพี่น้องครับ แค่ซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับเอาไปหนึ่งกินเนี่ยหวานหวานนะครับนี่
แม่นครับอยู่แบบ แล่นหลายหลายเทื่อเนาะ <laughs> ทั้งเหนือทั้งล่องใต้ครับผม
แม่ ไปเหนือไปอุบลนะโอ้ยไปทุกหม่องเลยครับ
ครับสองบ่าวก็ได้เวลา อันมาเฮ็ดของเจ้าของเนาะอืม
แม่น
ครับ ปีหน้าก็เก็บเห็ดใหม่คือเก่าครับผมเดี๋ยวจักหน่อยสองบ่าวก็แล่นไปอุบลคือเก่าครับ
โอ้ สะออนเห็ดหลายเนาะดอกใหญ่ครับ
แม่นพุ่นนะ ซ้ำนี่ก็สอนแล้วครับผมพี่น้องมันก็ มาเอาไปแกงแล้วครับ
อืม
อืมซ้ำนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วครับผม
อืม
เป็นตะเหนียวแถวบ่าวขา มีดบ่เข้า
มีบ่เขา
เดี๋ยวสองบ่าวก็สิปลูกป่าไผ่อยู่ครับผมปลูกหน่อไม้ครับ อีกคนละสวนกับเห็ดระโงก
แม่นครับ บ่แน่อาจจะปลูกอยู่หม่องนี้แหละครับผมที่ถมดินเนาะ
แม่นครับเฮ็ดเป็นไร่นาสวนผสมเพื่อพี่น้องอยากมาเบิ่งมาอันนี้เนาะ
แม่นครับ เป็นกอเป็นกอเลยครับเนี่ย
เฮาแต่งให้เพิ่นนำแม่นบ่
แตงครับ
เฮาสิขาดทุนเฮาบ่
บ่
พี่น้องมันซื้อไปปกติในตลาดนี่สิโลละร้อยเด้อครับสองบ่าวขายนำบ้านก็สิประมาณ
แม่นครับ
ห้าสิบหกสิบครับผม
แม่น
ขายพออยู่ได้เพราะว่าสองบ่าวก็เอาไว้เฮ็ดกินเนาะ
แม่นครับผม
บ่ได้ว่าสิเอาไว้ขายครับผม พี่น้องมันอยากได้ไปแกงก็เลยเพิ่นสิซื้อเอาครับ อ่าเบิดแล้วเหลือดอกหนึ่ง
นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ เต็มตะกร้าเลยครับนี่
โอ้
โอ้ เห็ดหอย
ได้อยู่บ่โลหนึ่ง
เกือบถึงแล้วนี่น่าจะถึงครับ
โอ้ย สามสิบบาทได้ซ้ำนี่ผมก็ซื้อเบิดปีแล้วครับพี่น้อง
เครื่องโลสามสิบบาทครับ
ครับ
นี่ก็เป็น
นี่ครับ
หัวกระเจียวครับผมนี่ ที่สั่งมาน้ำ สั่งสั่งมาในเน็ตเนาะ
ออนไลน์ครับอีพุกอีหล่อครับผม
แม่นครับดอกหัวกระเจียว
ตอนนี้อีพุกว่าในมาหอดครับผม
แม่นครับมาแต่ดอกกระเจียวก่อนครับนี่นี่นี่ประมาณยี่สิบโลครับผม
ถาเบิ่งเด้อครับทั้งดอกกระเจียวทั้งสวนเห็ดระโงกครับผมสิไปปลูกแซมกันครับผม
แม่นครับผม
เวลาออกก็สิงามบานสะพรั่งเลยครับ
แม่น เวลาหนาฝนมากเลยพาไปเก็บดอกกระเจียวครับผม
ครับ
ไม่ได้ไปเก็บไกลแล้วเก็บที่สวนในคลองนี่แหละบ้าน
ทั้งอีผูกอีหลอกเนาะ
แมนครับ
ครับผม
หลากหลายชนิดครับผมในสวนเป็นสวนใหม่ผสมเนาะ
ใส่ก่อสวนเฮาอยู่ไส
พูนครับลงไปทั้งรูปคุณ
คนละบอนเนาะ
แมนครับผม
ครับ
นี่นะครับส่วนในคลิปนี้สองบ่าวก็มีอย่างไรครับนี่นะครับฝากไว้ท่านเนาะส่วนเห็ดเท่าน้าบ่าวเนาะ
ครับผม
แล้วก็ที่ภายข้างในที่มีปลาหน้ำไม้ครับแล้วก็ ผักบุ้งแก้วครับผม
ครับ
รอชมตอนต่อไปนะครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับหมอตุ่นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
แพ็คเฮ็ด
ส่งพี่น้องครับ
แมนครับ